เรียบร้อยนะครับ ปล่อย แค่ลื่น แค่ลื่น แค่ลื่นโอ้โหสัตว์เอ้ยล้มอีกแล้วกู โอ้ย ดีปลาไม่หลุดมือ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TrangKheFishing นะครับ อี พี นี้เราก็ มา test เหยื่อของน้า Mark กันต่อนะฮะ วันก่อนเราไปงานกระพงบ่อกันแล้วนะฮะวันนี้เราลองลองมา test งานกระสูบหมายธรรมชาติดูนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ใต้สะพานนะฮะ สะพานย่านนาขาวนะครับข้างบนผมนะฮะ เหยื่อที่เราจะมา test คือเหยื่อน้า Mark นะครับข้อดีของเขาก็คือว่านี่ครับ มีเสียงครับ ในวันที่น้ำขุ่นอย่างนี้ แค่ action อย่างเดียวไม่พอนะครับสำหรับการที่จะล่าเจ้ากระสูบเราเลยจำเป็นจะต้องมีเสียงที่มันจะต้องมากระเซา ยั่วยุให้น้องปลาเข้ามาหาเรานะครับข้อดีของมันนี่ฮะผมจะให้ดูนะครับ นี่นี่ต้องดูทางย้อนแสงนะครับ นี่ฮะ นี่ ตัวนี้ตัวใสนะครับผมเลือกตัวใสมาเล่น เนื่องจากว่าข้างในเราจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันจะมีนี่ลูกปืนอยู่ ลูกปืนนี้มันมีสปริงนะฮะ มันพร้อมจะเด้ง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 ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะมีผลประกอบการหรือเปล่า วันนี้เราจะรอดแห้วด้วยเหยื่อของน้ามาร์ทหรือเปล่านะครับเราจะมีผลประกอบการยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ ปกติบริเวณนี้นะครับทางซ้ายเนี่ยครับบริเวณโคนเสาตอม่อเนี่ยจะโผล่นะครับ จะมีหินโผล่นะครับ จะไม่มีน้ำอย่างนี้วันนี้น้ำหลากน้ำขุ่นจังหวัดตรังฝนตกมาหลายวันนะครับ มีตามมีตาม จังหวัดตรังฝนตกมาหลายวันนะครับ เราก็เลย เอาเหยื่อน้า Mark นี่แหละครับได้จังหวะเรามา test ดูเลย ว่าไอเสียงที่มีอยู่ในเหยื่อเนี่ยมันมีผลกับการที่ปลา จะกินหรือเปล่ามีผลต่อการให้ปลาเล้าปลาให้ปลาอยากจะมาทานเหยื่อของเราหรือเปล่านะฮะ เราลองมา test กันนะครับท่านผู้ชม ข้างใต้ผิวน้ำตรงนี้ก็จะเป็นหินนะครับ เป็นร่องเป็นหินก้อนๆก้อนๆปกติก็จะโผล่นะครับปลาหม้อตรงนี้ ปลาแก้วเป็นคอครับ <laughs> นะฮะพอเรากระชากอย่างนี้ปุ๊บปลายสายเราก็จะรู้สึกเลยครับว่ามันแก๊ก แก๊ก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  แก๊ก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  ปลายสายนะฮะ มันมีเสียงอยู่เพราะเราอาจจะใช้คัน ยู แอล ด้วยนะผมใช้คันสั้นเดียวนะครับท่านผู้ชม action นั้นก็เลยแบบมาเต็ม ไม่แบ่ง พกพายากหน่อย ลองลองตีๆไปบริเวณหลังหิน ถ้ามีตัวมันคงซันโวครับ หรือถ้าเกิดมันไม่แน่ใจมันก็คงตามมาดู หรือถ้าเกิดมันดูแน่ใจแล้วมันคงกัดนะครับ ลองตีเคาะหาไปเรื่อยครับ นอกจาก action แล้วก็เสียงนี่แหละครับผมคิดไปเองนะว่าเสียงน่าจะสำคัญด้วย ลองขุดๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อาจจะเจอตัว ขุดไปเรื่อยๆ เกี่ยว กระชากกระชากกระแทกนะ มันจะมีเสียงส่งออกไปนะฮะ โยนไปลากกระแทกเจอปล่อยจมกระแทกกระแทกนะฮะ กระแทกอย่างเงี้ยฮะกระดิก ไอ้ลูกปืนข้างในก็จะทำงานนะฮะ เรียกมันปั๊บมันก็กรอปั๊บปั๊บปั๊บเรียกมันกรอปั๊บ ปั๊บเคาะไปนะฮะ เรียกเขา เคาะเรียกเรียกเรียกเขาไปนะฮะ แรงดีครับมาแล้วฮะเหยื่อน้ำมาร์กนะครับ มาแบบงงๆเกือบกรี๊ดกู ปักผลงานน้ำมาร์กนะครับ ยอมยัง แรงดีครับ ในวันน้ำขุ่นนะครับ คิดถึงกันบ้างไหมนะครับ ในวันที่น้ำขุ่นคิดถึงกันบ้างไหมนะครับ แรงดี มามาถ่ายรูปก่อน แล้วค่อยปล่อย เรียบร้อยนะครับสำหรับผลงานของเหยื่อน้า Mark นะครับ ข้อดีของเหยื่อที่มีเสียงในตัว ก็คือว่า เวลา นี่ครับ ข้อดีของเหยื่อที่มีเสียงในตัวนะครับ เนื่องจากว่าเวลา น้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยครับ นอกจาก action แล้วก็คือเสียงนี่นะครับ ที่จะเล้าให้น้องปลาเข้ามา จูจุบุกับเราได้นะครับ เนี่ยฮะ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันนะครับ โอเค ตัวเมียครับ สวยงามมากเลย ปล่อย แค่ลื่น แค่ลื่น แค่ลื่นโอ้โหสัตว์เอ้ยล้มอีกแล้วกู โอ้ย ดีปลาไม่หลุดมือ อืม ลื่น เฉย บ้าจริง ปล่อยน้องก่อนครับเจ็บตูดเลย ไหวไหมเนี่ยตีลังกาอยู่นะ โอ้ เจ็บก้นเลยครับท่านผู้ชม เออ เออ เจ็บก้น เปียกเลยครับ ไหวไหมดูดิ โอเคดีขึ้นละ โอ้เปียกเปียกก้นไม่เจ็บ นี่ครับเรายังอยู่แถวนี้นะ ไปแล้วครับผม ได้ผลดีมากนะครับสำหรับเหยื่อของน้า Mark นะครับ นี่เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเสร็จยังไงนะครับผมเกี่ยวอยู่ตรงนี้แหละนี่ฮะ เสียงเนี่ยฮะในวันที่น้ำข้นกระสุบคิดถึงกันบ้างไหมเช็ดด้วยเนี่ยฮะเนี่ยครับ มันจะมีลูกปืนเห็นไหมครับ เด้งหนึ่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 งเนี่ยเนี่ยครับข้อดีของมัน